สุดอาลัย ครูมิ้ม เสียชีวิตเหตุไฟไหม้รถบัสอีกแค่ เจ็ด วันจะฝึกสอนจบ จากกรณีวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด เกิดเหตุไฟไหม้รถบัสนักเรียน บริเวณหน้าเซียร์รังสิตถนนวิภาวดี หน้าอนุสรณ์สถาน ส่งผลให้มีผู้เสียหายรวมทั้งนักเรียนและก็คุณครูถึง ยี่สิบสาม คน โดยผู้เสียชีวิตเป็นคุณครูสามท่าน หนึ่งในนั้นคือ นางสาวสิรินยาหอมเกษม วงเล็บ ครูมิ้น นิสิตฝึกประสบการณ์วิชาชีพในสถานศึกษา หลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต วิทยาลัยสงฆ์อุทัยธานี มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ทางเพจมหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ได้โพสต์อาลัย เผยอีก เจ็ด วันเท่านั้นจะฝึกสอนเสร็จ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ขอแสดงความเสียใจจากเหตุการณ์เพลิงไหม้รถบัสทัศนศึกษาของโรงเรียนวัดเขาพญาสังฆราช จังหวัดอุทัยธานี และขอไว้อาลัยแก่ นางสาวสริญญาหอมเกษม วงเล็บครูมิ้ม นิสิตฝึกประสบการณ์วิชาชีพในสถานศึกษา หลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาสังคมศึกษา วิทยาลัยสงฆ์อุทัยธานี มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย นิสิตฝึกสอนที่มีรายชื่อผู้เสียชีวิตบนรถบัสที่ไปทัศนศึกษา นิสิตฝึกสอนผู้ทำหน้าที่จนนาทีสุดท้าย นิสิตชั้นปีที่สี่คณะครุศาสตร์ สาขาวิชาการสอนสังคมศึกษา มจร อุทัยธานี ครูมิ้ม เป็นคนพูดน้อย ขยัน และเรียนเก่ง ปฏิบัติหน้าที่ฝึกสอนเหลืออีกแค่เพียง เจ็ด วันเท่านั้น จะได้กลับเข้ามาศึกษาและจบการศึกษา ทางทีมข่าวเราขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยค่ะขอให้ดวงวิญญาณครูมิ้มไปสู่สุคตินะคะ ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ